เมื่อลูกค้า request มาว่า อยากได้ต้นใหญ่บ้างจัง นี่ได้เวลาเอา ลูกสาว พันปีของคุณแม่ มาย้ายแล้ว ดูนะโอ้ ใหญ่ ใหญ่อะไรขนาดนี้ ใหญ่มาก ไหนถ่ายรูปสิ ใหญ่มากเลยนะ ครับผม มันเข้าพันปีนี้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วละมั้ง จากกระถาง 18 นิ้ว 10 นิ้วก็ ขยาย เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนไซส์กระถางขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า ไม่ได้ขยายเน้นไปขยายตัวเตี้ย แต่ดินยังดีดินยังร่วนอยู่ ดู กอนี้ก็โอ้โหถึงโลไหมเนี่ย สวยมาก ครับ ครับ ต้นใหญ่ จะลำบากนะต้นใหญ่ ทำยังไงใบก็หักเพราะเขาสูงเขาใหญ่ หลายคนคงสงสัยว่าไม่เอาไปกินเหรอ ที่ตัดส่งต้นเล็กรอบก่อนยังกินไม่ทันเลยค่ะทุกคนดู ความสวย แล้วดูขนาด โอ้โหแล้วก็แบบ หัวก็สวยด้วยนะหัวเขาจะเรียวๆสวยๆสีขาว ใหญ่มากไม่รู้จะมีกี่หัว มาแยกกันดีกว่า ว่าจะได้กี่ต้น เรามีต้นพันธุ์ของเราเองแล้วเราอยากได้กอใหญ่เร็วๆเราจะไม่แยกเยอะนะคะปกติต้นหนึ่งก็กระถางหนึ่งแต่เราจะใส่ไปเลย 3-4 ต้น 2 3 4 ต้น เพราะเราอยากให้กอมันใหญ่เร็วๆ เราก็ไม่ได้เน้น ใหญ่มากนะทุกคน สวยมากด้วย หัวขาว แก่แล้วก็ยังเป็นสีขาวนะคะ มีกี่ต้นเนาะ สาม หนึ่ง สอง สาม นี่ก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 10